ถ้าถามถึงหลักและแกนสำคัญในการทำเนี่ย
ครับ
มันต้องเริ่มจากสิ่งที่เราชอบก่อนถูกปะ
คือต้องมามองหาตัวเองรอบตัว หลายคนจะพูดว่า เอ้ย เราควรทำคอนเทนต์นั่นสิ คอนเทนต์นี้สิ อะไรอย่างเงี้ย
อืม
ไม่จะบอกว่า อย่าอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อทั้งหมด
ยอดขายที่เคยทำได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่
อืม
ผมจะไม่ให้พี่เบลบอกแล้วกัน
อ๋อ
แต่ผมจะบอกกับคุณผู้ฟังว่า ผมจัดรายการที่นี่ปีกว่า
อืมเป็นไงฮะ
เท่ากับพี่เบลทำสองเดือน
<laughs>
อ่ะ
แล้วก็เผลอๆรวมกับเขานะผมกับเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้แซงคุณนะ
พี่เออ
ประมาณปีสามเดือนโดยประมาณ เท่ากับยอดที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย
<laughs>
รู้สึกกังวลไหมครับ เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอาจจะใช้เสียงของเราไป
อืม
อ๋อ
ใช้ในทางที่ผิด พี่เบลว่าไง
ใต้โต๊ะทำงาน เทิร์นโปร
อ่ะเดี๋ยวก่อนอื่นให้พี่เบลแนะนำตัวก่อนว่าตอนนี้ทำงานที่ไหนยังไงพี่เบล
เบลนะครับพิชิตชัยโพศิริครับก็เป็นนักพากย์โฆษณานะครับเป็นฟรีแลนซ์ครับแล้วก็ทำเอ่อเป็นวิทยากรด้วยเป็นอาจารย์มหาลัยด้วยอะไรเงี้ย
อืม เออเนี่ยไม่รู้ว่าเบลทำเป็นวิทยากรด้วย
วันที่คุณเบลตัดสินใจออกจาก Green Wave เนี่ย ตัดสินใจยากไหมฮะ
เป็นปีอ่ะพี่อาร์ต
เหรอ
อืม
ใช่เป็นปีอันนี้ต้องบอกก่อนว่ามันมันเริ่มจากการที่เราทำงานประจำมานาน
อืม
แล้วก็ช่วงนั้นนะพี่อาร์ตมันเป็นช่วงที่คนเริ่มเริ่มทำ digital content
อืม
อืม
เริ่มเปลี่ยนตัวเองไปตรงนั้นแล้วก็คือเหมือนเบลอะก็ซึมซึมอยู่ข้างในว่าว่าแบบเราอยาก
ซึ่งจริงๆเบลยังเป็นกำลังหลักของ Green Wave อยู่นะตอนนั้นน่ะอืม
ใช่ในเวลานั้นก็ถือ Green Wave Fan Page ทำอะไรอย่างเงี้ยที่มันเป็นเว็บไซต์หรืออะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็
ใช่
อืม
เอ่อทำโปรโมทรายการด้วยก็คือ
เยอะเลยอะตอนนั้นน่ะ
เยอะก็คือแบบเหตุผลก็คือว่าเหมือนมันแบบเรารู้สึกว่าตอนนั้นเราสับสน
อ่า
อืม
อ่าแล้วเราก็รู้สึกว่าเราเหมือนเราได้ทำในสิ่งที่ไม่ได้เป็นตัวเองอ่ะ
เออ
แล้วก็เหมือนตอนนั้นนะเบลอ่ะก็เข้าไปทำเข้าไปทำโดยที่เหมือนเราไม่ได้คิดมาตั้งแต่แรกอะไรอย่างเงี้ย
อืม
เราเป็นคนแบบถ้าเราไม่ได้รู้สึกว่า
ไม่อินไม่อิน
เรา create มาตั้งแต่แรกอ่ะเราก็จะ
อืม อืม
ยากหน่อย
มีกำแพง
อืม
อืม
แต่ย้อนกลับไปคิดตอนนั้นอ่ะตอนนั้นเป็นเป็นอะไรที่ถ้าย้อนเวลากลับไปได้จะทำให้ดีกว่านี้
อืมอืม
อ่า
อืม
อืม
ย้อนกลับมาที่ตัดสินใจลาออกเลยสุดท้ายอ่ะพี่พี่อาร์ตก็คือเรารู้สึกว่าเออมันมันไม่เห็นทางข้างหน้า
อ่า
อืมณวันนั้นนะณวันนั้นเออ
ณวันนั้นณวันนั้นก็ย้ำว่าณวันนั้นเป็นแบบนั้นย้อนกลับไปวันนั้นนะสิ่งที่เบลเลือกที่จะแก้ไขคือเบลจะสู้ในรายการนั้นให้ได้แล้วเบลคิดว่าถ้าเป็นเบลเวอร์ชันเนี้ยแล้วกลับไปทำอ่ะ
อืม
อืม
เบลสู้ตาย
ดีกว่าเดิม
อ่
อืม
แต่มันก็คือมันผ่านเวลามาแล้วไง
า
ใช่ใช่มันผ่านเวลามาแล้ว
เชื่อว่าถ้ากลับไปวันนั้นน่ะด้วยวัยวุฒิด้วยประสบการณ์ตอนนั้นน่ะมัน่ก็เป็นเรื่องธรรมดาที่เราตัดสินใจแบบนั้นไปไง
ใช ใช่ใช่
เคยมานั่งคิดว่าเราตัดสินใจไม่ได้ถูกต้องหรือว่าถูกต้องวะอะไรเงี้ยแบบย้อนกลับมา
คิดสามปีทำปรับตัวสามปี
อืม ที่บอกปรับตัวไม่ได้ตอนนั้นทำอะไรอยู่บ้างอะเบล
เอ่อพอออกไปปุ๊บอะงานที่เบลมีคืองานภาคโฆษณาที่เบลทำควบคู่กันมาตลอดเบลก็ไปไปไปเจอพี่โบตามสตูเป็น announcer อะไรอย่างเงี้ยพอพืชขึ้นมาแบบนั้นโควิดเข้าจ้ะ
อืมอืม เขาก็เป็น announcer เรียกกันอยู่เรื่อย
โอ้
ปึ้ง
ย
ๆกำลังจะตั้งตัวซะหน่อยเออ
ไฟกำลังมามอดอีกแล้ว
ก่อนที่จะโควิดวันเดียวทุกที่ประกาศให้ปิด ซูเปอร์มาร์เก็ต วันนั้นนะคือเบลที่เบลรู้แล้วว่างานภาคโฆษณาเราอะหายแน่
อืมมีกระทบแน่นอน
จบแล้ว เราแบบก็ดูเงินเก็บเลยว่าเรามีเงินเก็บเท่าไหร่ โอเค มันยังพออยู่ได้สักประมาณหกเดือน
อืม
แบบเราไม่มีงาน
อืม เคยเป็นพวกพี่ไหมอยู่ได้ประมาณหกวันเลยเนี่ย
<laughs>
วันสุดท้ายก่อนที่เขาเขาประกาศให้ปิดซูเปอร์มาร์เก็ตพี่อาร์ตเบลมีมือถืออะแล้วเบลก็หันไปหาผลิตภัณฑ์ที่เบลเคยพากย์ไร่ทิพย์เอ่อเยอะอะแบรนด์หันวิดีโอแล้วก็ทำคลิปลง TikTok
แล้วก็พูดไปเลยอัดเข้าไป
ก็พูดพากเหมือนเราไปพากย์อะไรอย่างเงี้ยมามี่ก็มามี่โปโกอะไรอย่างเงี้ย something ปึ้งคลิปดังเลยใน
เออเออ อ่า
TikTok ในคืนนั้นที่ทุกคนล็อกดาวน์ในคืนเดียว
มันจะมีจุดพลิกชีวิต
คืนสุดท้าย
ของทุกๆคนจริงๆนะ
ใช
ซึ่ง TikTok ตอนนั้นน่าจะเพิ่งมาด้วยนะ
่ เพิ่งมา พอเบลลงไปปุ๊บ อีกสักอาทิตย์หนึ่งทุกคนเต้นเจนนุ่นโบอยู่บ้านแล้ว
อ่ามาแล้วตอนนี้
เบลเข้าไปรอเลย
อืม
พร้อมเลย เสร็จปุ๊บทุกคนก็เลยเห็นหน้าเบล
อืม
ทุกวันเป็นเวลาเวลาหนึ่งปีที่ทุกคนล็อกดาวน์เบลก็อัดคอนเทนต์เลย
อืม อืมอืม
อืม
จับทางได้ตั้งแต่อันแรกแล้วไง
จับทางได้ตั้งแต่อันนั้นแล้วก็ทำคอนเทนต์ต่อเนื่องมาตลอด
อืม เอ่อคอนเทนต์ของเบลจะเป็นยังไงบ้าง
ของเบลอ่ะจะเป็นอ่าเป็นมีมโสด
อืม
โสดแบบโสดนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยที่เบลตั้งไว้ก็จะเป็นมีมให้ทุกคนสนุกกัน
อ่า
แล้วก็จะมีให้เบลรีวิวให้เบลรีวิวเนี่ยจะเป็นคอนเทนต์รีวิว
อืม
เออ
แล้วก็จะมีตอนนี้เป็นคอนเทนต์ติดตะกร้าที่เป็น affiliate ติดตะกร้าสินค้าอะไรแบบ
อืม
ครับ
เนี้ยครับ แล้วก็แล้วแล้วก็จะมีแบบเป็นคล้ายๆเป็น education เป็น size content ก็คือหมายความว่าเราก็ทำควบคู่กันควบคู่กันไปก็คือการสอนพากย์เสียง
อืม ครับ
เดี๋ยวนี้มัน
อ๋อ educate คนไปด้วยอืม
ใช่เดี๋ยวนี้มันมี TikTok Series ก่อนหน้านี้มี TikTok Series พี่โบ
ครับ
คล้ายๆกับคนสามารถไปซื้อแล้วก็เรียนมันซ้ำๆได้ TikTok
อ๋อเหรอ
อ๋อถ้าถามถึงหลักและแกนสำคัญในการทำเนี่ยมันต้องเริ่มจาก
ปล่อยฟีเจอร์นี้มาอะไรอย่างเงี้ยครับ ครับ
สิ่งที่เราชอบก่อนถูกปะหมายถึงว่าเราทำ
อ่า
TikTok เราก็ต้องทำสิ่งที่เราชอบเช่นสมมติอ่ะพี่ชอบกอล์ฟพี่ก็
อืม
อ่าถูกต้อง
TikTok ไปกับกอล์ฟ
ถูกต้องถูกต้อง
อะไรแบบนี้
ถูกต้องถ้าเบลแนะนำสำหรับใครที่จะทำ TikTok อ่ะ คือต้องมามองหาตัวเองรอบตัว หลายคนจะพูดว่า เอ้ย เราควรทำคอนเทนต์นั่นสิ คอนเทนต์นี้สิ อะไรอย่างเงี้ยเบลจะบอกว่าอย่าอย่าเพิ่งไปปักใจเชื่อทั้งหมด
อืม
ควรจะมามองรอบตัวเองว่าตัวเองอะมีคอนเทนต์อะไรรายรอบตัวเองอยู่บ้าง แล้วเราก็ทำคอนเทนต์ลงไปใน
อืม
TikTok แล้วมันจะเป็นธรรมชาติ แล้วมันจะมีโอกาสที่คนจะ follow เราได้ง่ายแต่ถ้าเราอะทำทุกอย่างเหมือนกับที่เขาเล่าว่าเขาบอกทำหมดโดยไม่ได้
อืม
adapt อะ ยากในในวันนี้ใช่ครับอะไร
ก็เหมือนกันไปหมด ทุกวันนี้ใน TikTok เบลมีคนตามเท่าไหร่
ประมาณล้านหนึ่งพี่โบ
หนึ่งล้านแล้วหนึ่งล้านมานานยัง
ใช่ นานแล้วนะสักสักหลายเดือนแล้วแหละพี่โบ
ลูกค้าเขาดูจากอะไรจากยอด follow หรือว่าเขาดูจากยอดวิว
โอ้ยปัจจุบันมันไม่ใช่แค่นั้นแล้วอะพี่โบเขาดูยอดขายเลย
ยอดขายของเขาว่าลงแล้วเขาขายได้มากน้อยขนาดไหนเงี้ยเหรอ
จริงเหรอ
ปัจจุบันเนี่ย TikTok อ่ะมีเขาเรียกว่า TikTok Marketplace ที่รวบรวมอินฟลูเอนเซอร์ทั้งหมดใน Data ที่เคยติดตะกร้าใน TikTok อ่ะลูกค้าสามารถเข้าไปในระบบแล้ว Search Account ดู ที่เราทำติดตะกร้ามาทั้งหมดอ่ะ อันนี้เบลบอกเลยเป็นแบบ
อืม
เปิดเปิดให้ทุกคนลองคิดพิจารณาแล้วไปทำเลยคือ
อ่า
มันจะมี Data อยู่ตัวหนึ่งว่าน้องเอ่อ something t i k a b e l เนี่ย account เนี่ยเคยขายอะไรได้มาเท่าไหร่แล้วบ้าง
อืมรวบรวมทั้งหมดนะเหรอ
เล ใช่ revenue ของเบลตอนนี้เป็นสิบล้านแล้วมั้งที่เบลเคยติดตะกร้าแล้วก็แบบได้ค่าคอมมาอะไรอย่างเงี้ยพี่อาร์ต
โห
เดี๋ยวนะ คุณเบล
ไม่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 ใช่หมายถึงว่าเบลทำยอดขายที่เขาขายได้
<laughs> อันนี้ที่ยอดที่เขาขายได้เออ
ไม่เปอร์เซ็นต์ก็เยอะ
ค่า เออค่าคอมก็คือส่วนหนึ่งอะไรแบบ
อ่า มันก็ต้องมี
อ่า
เนี้
บ้าง
มันก็ต้องมี
ยแต่คือ เดี๋ยววันวันเนี้ยมันไม่ได้ดูแค่ยอดวิวยอดแชร์ engagement follower แล้วลูกค้าดูยอดขายที่ติดตะกร้าด้วยอะไรอย่างเงี้ย
เอ๊ะ ตะกร้าติดตรงไหนอ่ะ
เอ้ยเดี๋ยวเบลสอนให้พี่อาร์ต
เบลคนตามล้านมีคนตามหมื่นแปดเอง
แต่เราไม่ได้เล่นบ่อยไงมันต้องต่อเนื่อง
ไม่เล่นบ่อยใช่ต้องต่อเนื่องแล้วก็ วันเนี้ยมันก็เลยกลายเป็น
อืม
ลูกค้าพี่พี่พี่โบที่ติดต่อเบลส่วนใหญ่อะพอเขาเห็นอันเนี้ยเขาจะไม่ค่อย
ครับ
question แล้วว่าจะจ้างหรือไม่จ้าง
อืม
อืมมันพิสูจน์มาแล้วไง
ไม่ต่อ
ใช่มันมีตัวเลข
เอาเรทมาเลย
ใช่ใช่เขามันจะมีแบบ engagement rate ด้วยที่เข้าไปปุ๊บอะแล้วเขาเห็นเลยว่าคนเนี้ย
อืม
มี engagement rate สูงขนาดไหนอะไรเงี้ยมันพิจารณาแบบลึกมากเดี๋ยวนี้
อีกหนึ่งไวรัลก็คือที่น้องเบลไปถ่ายในงาน
เออ
งานแต่งงานที่
พอชี้
พอชี้กับ
พลอย
พลอยชิ
หยาง
ชี้ที่พี่อาร์ตขึ้นโต๊ะอะไรอย่างเงี้
เธอเชื่อไหม
ย
คลิปนั้นพี่มีงานแต่งงานประมาณสี่ห้างาน
ให้ไปเหรอ
<laughs>
เออ
มันได้ผลอย่างไม่
ได้ตังค์ใช่ไหม
ได้คือจ้างเป็น
น่าเชื่อนะ
อ๋อโอเคโอเคแต่เชื่อไหมพี่อาร์ตคลิปนั้นนะเบลเดาได้เลยว่าเนี้ยไวรัลแน่นอน
พิธีกรเลย จริงเหรอ
เออมันรู้อยู่แล้วรู้อยู่แล้ว
ตั้งแต่ก่อนถ่ายแล้ว คือตั้งแต่แบ
อืม
เบลดูเพราะอะไรถึงมั่นใจ
บ เออสิ่งแรกเลยเวลาที่เราจะทำคอนเทนต์น่ะเราต้องรู้ว่าสิ่งเนี้ยจะไม่ใช่คนปกติเคยเห็น
อ่า
อ่า
มันจะต้องเป็นสิ่งใหม่
เหตุการณ์ไม่คาดฝัน
เห็นการไม่คาดฝันแล้วก็การที่เราไปอยู่
อืม
ถ้าไม่ใช่เบลอ่ะก็ไม่น่าจะมีใครไปอยู่ตรงนั้นได้ที่ที่เราจะรู้จักกันแล้วเราจะแบบว่า
อืม
เหมือนด่ากูเหมือนกันนะ
คือไม่ไม่ไม่คือในงานอ่ะจริงๆพี่อาร์ตอ่ะมากกว่านั้นแต่อันเนี้ยคือเบล
<laughs>
trim มาแล้วเบลตัดออกคือเบลจะรู้ว่า
อ่า รู้จักกันอยู่แล้วได้ประมาณไหน
เออรู้จักกันอยู่แล้วว่าได้ประมาณนี้อะไรที่มัน
กำลังดี
เกินไปอ่ะเบล
อืม
อืม
ว่าต้องตัดทิ้งอันเนี้ยอันเนี้ยเรารู้กัน
อืมอืม
ตอนนี้ผมกำลังให้คุณเบล ติดตะกร้าให้ผมนะครับ
ครับผม
ผมอาจจะมีการขายของบ้างใน TikTok นะฮะ
สอนติดตะกร้าก็คืออันเนี้ยแว่นกันแดดนะครับทุกคนอันนี้เบลกำลังคุยกับพี่อาร์ตว่าแว่นกันแดดราคาหนึ่งร้อยเก้าบาทเขาให้ค่าคอมมิชชั่น
<laughs> ครับ
สิบเปอร์เซ็นต์ เท่ากับพี่อาร์ตหนึ่งออเดอร์
สิบบาท
ที่คนกดจากคลิปพี่อาร์ตเนี่ยจะได้สิบบาท
อืม
อุ้ย
แต่ถ้าพี่อาร์ตขายได้ทั้งหมด หนึ่งพัน ออเดอร์ซึ่งมันเป็นทางเป็นไปได้นะ
อืม
อ่า
อืม
พี่อาร์ตก็จะได้หนึ่งหมื่น
หนึ่งหมื่น
บาทค่าคอมมิชชั่นอาคิดง่ายๆ
อืม เข้ามาแล้วทันที
ถ้าพี่ขายได้ล้านอัน พี่ก็จะได้หนึ่ง
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้วเอ่อ
ใช
ถ้าพี่ขายได้หนึ่งพันล้านอัน พี่ก็ได้หนึ่ง
ร้อยล้านบาท
ใช่ร้อยล้าน
คุณเป็นชอบเป็นคนชอบคำนวณเนาะ <laughs> คำนวณนี่คือติดตะกร้าอย่างจังเออเชื่อว่าคนทางบ้านคงอยากจะ
ใช่ครับติดตะกร้า
เออ
เรียนรู้วิธีการติดเหมือนกัน
อ๋อแล้วเราก็แอดเข้าไปแค่นี้
ใช่มันจะไปอยู่ในหน้า showcase
แล้ววันไหนเราเราขายเราแค่
ก็ทำคลิป
ทำคลิป ทำคลิป
เอ่ออัปโหลดคลิปแล้วมันจะมีคำว่าเพิ่มลิงก์ขึ้นมา
อ๋
แล้วเราก็ติดตะกร้านั้นเข้าไป
แต่คนจะติดตะกร้าได้เมื่อกี้เบลบอกว่าต้องมียอด
อ
หนึ่งพัน follower เท่านั้นนะครับสำหรับสำหรับเบลนะครับความถี่ของเบลอะด้วยความที่เบลมีคอนเทนต์หลากหลาย
ฟอลหนึ่งพันขึ้นไป ความถี่
จริงๆอ่ะสมัยก่อนก็คือวันละคลิป
อ่าทุกวัน
อ่าทุกวันแต่เดี๋ยวนี้ก็จะเป็นสี่คลิปต่อสัปดาห์ห้าคลิปต่อสัปดาห์อะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องบอกว่าเบลมีคอนเทนต์หลากหลายแต่คนมักจะชอบถามว่าเราควรจะลงคลิปเอ่อบ่อยขนาดไหนเบลจะบอกว่าให้ให้ย้อนกลับไปถามตัวเองว่าในหนึ่งสัปดาห์ทำได้กี่วัน
โอเคโอเค อืม
แล้วก็สมมติว่าลงได้สองวันอังคารกับพฤหัสอย่างนี้ใช่ไหมพี่โบก็อังคารพฤหัสอะยาวไปหกเดือนเป็นอย่างน้อย
อืม ให้ต่อเนื่อง
ต่อเนื่องเอา consistency ก็คือความสม่ำเสมออย่างน้อยเนี่ยถึงจะ
อืม
อืม
ทำให้มันเกิดได้แต่เราต้องแบบ
ครับ
แต่มันต้องใช้เวลาแหละอืม
ต้องต้องยึดมั่นกับสิ่งที่เราตั้งใจอะไรเงี้ยไปให้ถึงหกเดือนถ้า
อืมอืม สามสี่เดือนอย่าเพิ่งไปหมดความอดทนแล้วก่อน
ใช่ใช่ แต่ถ้าหกเดือนแล้วอ่ะให้ตัวเองหนึ่งปีแล้วมันไม่เกิดเลิกแล้วไปทำอย่างอื่น
อ่าก็ไม่ใช่ทางเรา
จริงมันมันมันไม่ได้เหมาะกับทุกคน
อ่าอ่าก็จริง
โอเคเขาถามว่ารู้สึกกังวลไหมครับ เทคโนโลยี เอ ไอ เนี่ยเข้ามาอาจจะใช้เสียงของเราไป
อืม
อ๋อ
ใช้ในทางที่ผิด พี่เบลว่าไง
เสียงเบลน่าจะเยอะด้วยในสื่ออะ
กังวล
อืม
<laughs> คือกังวลครับแต่ว่าเดี๋ยวนี้มีมีเกิดขึ้นจริงๆแล้วพี่โบก็คือมันเอ่อเขาจะมีบริษัทที่เหมือนให้เราอะไปอ่านคำเยอะๆๆๆๆเสร็จปุ๊บอะเขาจะ
อืม
เอ ไอ ในการ generate แล้วก็จะตอบเป็นประโยคแต่ว่าเบลยังไม่เคยรับงานแบบนั้น
อ๋อ
เอาไปใช้อ๋อเผื่อไปใช้ในในองค์กรหรืออะไรก็ว่าไป
เขาจะเอา ใช่ใช่เป็นประโยคประโยคแต่ว่าสิ่งที่
อืม
เอ ไอ ยังทำไม่ได้แหละคือ feeling และความรู้สึกมันยังไม่มี
ไม่งั้นมันก็จะเป็น monotone ไปเรื่อย
ใช่มันยังไม่มีสูงต่ำ feeling แต่ก็เกือบแล้ว
ๆเพราะตอนนี้มันโต้ตอบเร็วมากเลยนะและคำมันต่อเนื่องแล้วอะเดี๋ยวนี้
ใช่ใช่ ใช่แต่ปัจจุบันในวงการภาคโฆษณาก็ยังใช้คนอยู่ครับเพราะว่าสุดท้ายแล้วอ่ะ
อืมอืม
มันยังต้องการ feeling อยู่
อืม
จนกว่า เอ ไอ จะเก่งจนสามารถขึ้นเสียงสูงเสียงต่ำ
ครับ อืม
feeling ได้นะอันนั้นก็น่ากลัวจริงครับ
ทุกวันนี้เบลยังเป็น announcer อยู่ปะ
เป็นอยู่พี่พี่โบ
ยังเป็นงานประจำอีกหนึ่งอย่าง
เบลเบลคิดว่าแต่งานภาคโฆษณาคืองานที่เบลรักที่สุดเลยนะนี่เป็นงานที่เป็นแบบเข้าห้องอัดแล้วก็มีความสุขมากอะไรแบบ
อืม
อืม
เนี้ยแต่ก็เป็นงานที่เจ็บที่สุดเหมือนกัน
เพราะ
เพราะว่าเขาเลือกเราวันไหนที่เขาไม่เลือกเรา
อ๋อความรู้สึกเราก็จะแบบอ่า
พี่โบก็น่าจะเออมันเจ็บหรือว่าช่วงหนึ่งเรามีงานแล้วช่วงหนึ่งเราไม่มีงานมัน
อ๋อ
on on off off อันนี้ทุกคนใครอยากเป็นนักพากย์โฆษณาต้องฟังมาเลยนะครับมันต้องพร้อมรับความเจ็บปวด
อืม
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 ยอดขายที่เคยทำได้สูงสุดประมาณเท่าไหร่
อืม
ผมจะไม่ให้พี่เบลบอกแล้วกัน
อ๋อ
แต่ผมจะบอกกับคุณผู้ฟังว่า
<laughs>
ผมจัดรายการที่นี่ปีกว่า
อืมเป็นไงฮะ
เท่ากับพี่เบลทำสองเดือน
เออ
<laughs> แล้วก็เผลอๆรวมกับเขานะผมกับเขาเนี่ยก็ยังไม่ได้แซงคุณนะ
พี่เออ
ประมาณปีสามเดือนโดยประมาณ
อืม
เท่ากับยอดที่ให้ดูเมื่อกี้เนี่ย
<laughs> เขานวลมาแล้ว
<laughs> อุ้ยพูดพูดถึงเรื่องเนี้ยพี่อาร์ตเบลยังจำ
เออ
moment ตอนที่พี่อาร์ตทำกังนัมสไตล์จำได้ปะ
จำได้
ที่เราช่วยกันถ่ายที่เราแบบเอาทุกคนไปถ่ายตอน
ใช่
ถ่ายกันอยู่ที่ตึกเนี่ย
นั้นนะ ทุกคนเบลจะบอกว่ากว่าวันที่พี่อาร์ตจะแบบบึ้งแบบปึ้งขนาดวันเนี้ยเราเคยผ่านจุดที่เราลองหลายอย่างกับ
อะไรวะ มาอะไรมาเยอะมาก
เอ
ทำอะไร
อ
<laughs>
กันวะ อะไรอย่างเงี้ย
กับการทำคอนเทนต์เนาะถ้ามองย้อนกลับไปคือมัน
ใช่
ซึ่งจริงทำคอนเทนต์ไอก็เป็นคนทำคอนเทนต์มา
ไม่ได้ แรกๆเลยใช
หลายๆอันอยู่แล้วนะ
ใช่
่
ทำทั้งตัวนะทำเองด้วยนะนั่นน่ะ
<laughs> เอ้ยจริง
นี่ข้างล่างไม่ไอ้เผือกนะจากข้างหน้า
เอ้ยนี่เอไทม์นี่หว่า
เอ้ยไม่
เออใช่ของ
เอไทม์
ATIME เฮ้ยทุกคุณผู้ชมจะเห็นไหมครับ
อาร์ตกังนำ
ไม่เห็นไม่เห็นหนึ่งจุดสี่
เนี่ย
โอ้ โห
หนึ่งจุดสี่ล้านนะ
เนี่ยทุกคนต้องไป search ดูนะครับใน Google
ยุคนั้นล้านวิวไม่ใช่ง่ายๆนะ
เอ้ยในใน YouTube
ตอนนั้น TikTok ยังไม่มาเลยนะ
นี่ถ้าคนใน TikTok ไปตัดแล้วลง TikTok นี่คือไวรัลอีกรอบหนึ่งนะมันพลิกชีวิตเหมือนกันเนาะพี่อาร์ตตอนนั้นนะ
โอ้โอ้
ตอนนั้นยังไม่เท่าไหร่
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่คนรู้จักขึ้น
เออคนรู้จักขึ้น
ใช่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 เพราะฉะนั้นทุกคนครับก็นี่แหละต้องเริ่มลงมือ
คนรู้จักขึ้นแน่นอน
อืม
ทำเริ่มที่ TikTok ก็ได้ตอนนี้ง่ายๆ
ครับ
อืม
ตอนนี้ก็คือไม่ได้มองหางานประจำแล้วใช่ไหมยังคิดจะทำอะไรต่อไปตอนนี้แผน
เออ คือตอนนี้เบลกำลังคิดที่จะตอนนี้ตอนนี้มีสอนนะครับแต่ว่าก็จะเป็นแบบองค์กรที่เป็นกระทรวงพาณิชย์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็เป็น
ครับ อืม
อ่ากระทรวงดิจิทัลอะไรประมาณเนี้ยก็
อ่าไปทางนั้นแทนเอ
ไปทางนั้นก็เหมือนทุกคนก็อยากรู้เรื่อง
อ
short video เรื่องการทำติดตะกร้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็ก็มีโอกาสที่หน่วยงานต่างๆก็เชิญไปอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็เอ่อ
อืม
plan ของเบลต่อไปน่าจะเป็น เรื่องการทำไลฟ์การติดตะกร้านี่แหละพี่อาร์ตแต่ก็ช่วงนี้ก็ทำเหมือนไปไปจอยกับเขาไปช่วยสินค้าโอท็อป
ครับ
อืม
โอ้น่ารัก
อ๋อช่วยเลยใช่ป่ะอันเนี้ย
คือ ใช่ก็ไปไลฟ์ช่วยสินค้าโอท็อปกับทาง TikTok Shop ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือ
เออดีว่ะ ครับ อืม
เบลรู้สึกว่าเบลก็ได้มาเยอะอ่ะอันนี้ไม่ได้พูดแบบเป็นนางงามนะแต่คือตั้งใจจริงๆตั้งแต่ปีที่แล้ว
อืม
อืม
ว่าเออถ้ามีโอกาสก็อยากจะ
ช่วยเหลือกันบ้าง
ให้ แม่ป้าป้าเขาเข้าใจเรื่องการติดตะกร้าบางที การที่เขามีรายได้อยู่ต่างจังหวัดอ่ะลูกหลานเขาจะได้ไม่ต้องเข้ามาแย่งกินใช้ใน
อืม
อืม
กรุงเทพอะไรอย่างเงี้ย
เออจริงๆเราใช้เป็นเป็นอุปกรณ์นอกจากแบบทำเหมือนเบลก็เป็นขายของของตัวเองจริงๆมันก็โอเคมากแล้วเนาะ
ใช่ครับใช่ใช่เปิดช็อปขายของตัวเองแล้วก็มีรายได้เข้ามาแล้วก็ที่ที่เบลรู้สึกว่ามันมีคุณค่าเพราะว่าบางทีมันทำให้คนคนหนึ่งที่ไม่มีทางออกแล้วเป็นหนี้มากเลยอ่ะ
ใช่ไหม ครับมีช่องทาง
มีมีช่องทางแล้วก็
อืม
มันสำหรับเบลมันมันเป็นเครื่องมือที่มันให้โอกาสคนได้ลืมตาอ้าปากอ่ะแล้วเบลก็รู้สึกว่ามันมันมี
อันนี้ก็ต้องฟัง
ถ้าใช้มันในทางที่ถูกที่
คุณค่า
อืมอืม
ควรอะนะมัน
ใช่
อืมอืม
สามารถดูแลชีวิตเราได้เลย
ใช่
ใช่แต่ก็ยังย้ำว่าไม่ทุกคนที่ประสบความสำเร็จได้นะมันอาจจะไม่ได้เหมาะกับทุกคนจริง
ใช่ครับใช่ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่ะสุดท้ายพี่เบล
ครับ
ฝากอะไรกับน้องๆที่อยากจะลองทำในทิศทางเดียวกันแต่ยังรู้สึก
ๆครับ อืม
โอเค
ไม่มั่นใจ
เริ่มจากนักพากย์โฆษณาก่อน นักพากย์โฆษณาเนี่ย คือคุณต้อง ลองดูโฆษณาแล้วก็พากย์ตาม แล้วก็ฝึกการใช้เสียง เบลก็ไปเรียนร้องเพลงนะพี่โบ ร้องเพี้ยนร้องอะไรแต่ว่าไปฝึกก็คือเอาตังค์เนี่ยไปเรียน
อืม
ส่วนเรื่องของการเป็น content creator ก็คือเริ่มเลย ชอบทำคอนเทนต์อะไรทำเลย แล้วก็พยายามหาความเป็นตัวเองอย่า
อืม
อืม
ไปเชื่ออะไรที่เขาเล่าว่าเยอะ พยายามทำในแบบที่เราสบายใจแล้วเราก็ทำมันได้นาน
อืม
แล้วเป็นคอนเทนต์จริงๆส่วนเรื่องของการทำคลิปติดตะกร้าเนี่ยเบลแนะนำว่า
อืม
มันจะต้องเรียนรู้ลองติดดูเบลแนะนำว่าทุกคนลองได้เลยสาขาอาชีพที่เบลเล่ามาทั้งหมดคุณชอบแนวไหนคุณลองทำเลยลงมือทำแล้วก็ เดี๋ยวนี้ความรู้มันมีเยอะมาก ใน Google เองใน TikTok เองก็ลองเข้าไปดูแล้วก็ประเมินว่าอันไหนจริงอันไหนเท็จอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืมอืม ครับ
ขอบคุณพี่เบลมากนะครับ
ครับขอบคุณเบลครับ
ขอบคุณมากเลยครับดีใจที่ได้มาครับเหมือนได้กลับบ้าน
ขอบคุณมากครับ
ใต้โต๊ะทำงานเทิร์นโปร